ตัวระดับราชามังกรไม่ได้แน่นอน เหมือนที่คิดไว้ ยังเหมือนเดิมเลย ถ้าจะชนะรอสไว้ จะต้องรู้ก่อนว่าทำไมเวทมนต์ของฉันถึงหมดลง
พ่อจ๋า พ่อกำลังทำอะไรอยู่น่ะ
อ๋อ พ่อกำลังฝึกใช้เวทสายฟ้าอยู่นะ
เวทสายฟ้าเหรอ มูลใช้ได้ไหม
ทุกคนจะตื่นพลังเวทของตัวเอง เมื่อถึงเวลานั้น เดี๋ยวลูกก็ตื่นพลังเวทของตัวเองได้นั่นแหละ งั้น มูลจะปลุกเวทแบบไหนออกมากันนะ
อยากจะพา
ไม่ว่าจะเป็นเผ่าไหน พอถึงขั้นปลุกพลัง ก็จะมีพลังเวทขึ้นมา เป็นพลังดั้งเดิมของคนคนนั้นเอง เวทธาตุอื่นๆ เรียนเพิ่มได้ก็จริง แต่เรื่องควบคุมง่ายกับเรียนรู้เร็ว ยังไงก็สู้ธาตุเดิมไม่ได้ มีคนที่เก่งสุดๆไม่กี่คนที่ปลุกพลังเวทได้สองแบบ ทำให้เวทมนต์เหล่านี้หายากมากขึ้น นายต้องการไปที่ห้องสมุดส่วนตัวของฉันเหรอ มูลจะเริ่มปลุกพลังเวทเร็วๆนี้ไม่ใช่เหรอ ฉันไม่มีประสบการณ์ด้านนี้นัก ฉันอยากขอยืมคู่มือเวทพื้นฐานของเผ่ามังกรไปอ่านตอนกลับบ้านหน่อยนะ หืม ได้ ไปหาสิ่งที่นายต้องการดูได้เลย ขอบคุณมากนะ อืม <laughs> ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะได้กุญแจง่ายขนาดนี้ ฉันหาดูทั้งห้องสมุดแล้ว แต่ไม่เจออะไรเกี่ยวกับมานาที่หายไปเลย แบบนี้คงต้องไปลองหาที่ของสะสมส่วนตัวของรอสไว้แล้วล่ะ ลีออน เดี๋ยวก่อน เอ๋ จะบอกนะว่าโดนจับได้แล้ว เออ เออ มีอะไรเหรอ อะไรนะ เธอเปลี่ยนใจแล้วเหรอ ตอนที่นายปลุกพลังเวทมนต์ได้ครั้งแรก พลังเวทของนายคือธาตุอะไร ธาตุสายฟ้านะ แล้วเธอล่ะ ธาตุไฟน่ะ มังกรเกือบทุกตัวจะปลูกธาตุไฟ นายไม่รู้เหรอ แน่นอนว่าฉันเรียนมาแล้ว ฉันแค่ถามเล่นๆเฉยๆ งั้นมนุษย์มังกรแบบนี้พลังจะตื่นเป็นธาตุอะไรนะ โนอาปลูกธาตุอะไรขึ้นมาในตอนนั้นเหรอ ส สาย สายฟ้า เฮ้อะไรนะ มะไม่ค่อยได้ยินเลยแฮะ ก็บอกว่าสายฟ้ายังไงล่ะ ถ้าที่โนอาตื่นขึ้นมา มันเหมือนกับนายนะ โอเคหรือเปล่า โห ลูกสาวมักจะเหมือนพ่ออยู่แล้ว ก็ไม่แปลกที่เธอจะได้พลังของฉันไปอะนะ เฮ้ย อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ ที่มูนจะปลุกพลังสายฟ้าด้วยนะ หะหา รอดูเลย การตื่นพลังของมูนจะต้องเจ๋งแน่ๆ สายฟ้า ไฟสิ เดี๋ยวก็เห็นเองแหละ
เดี๋ยวก็เห็นเอง
ณ ที่ปราสาทมังกรเงินชั้นสี่ ห้องสมุดส่วนตัวของรอสไว้
พ่อ หนังสือเยอะจังเลย
มูนรู้จักเล่มนี้
พี่สาวเคยอ่านให้หนูฟัง
ตอนนี้มูนต้องทำตามรอยเท้าพี่สาวแล้วนะ ตั้งใจเรียนให้หนักละ เอาละ เริ่มบทเรียนวันนี้กันเถอะ
เย้
เวทมนต์เป็นพลังผสมที่ประกอบด้วยความแข็งแกร่งทางร่างกายและจิตใจของผู้ใช้ ถูกชี้นำโดยเวทมนต์ในร่างกาย ผลลัพธ์ที่ต้องการก็จะปรากฏออกมาในที่สุด
พ่อ ความแข็งแกร่งทางจิตใจคืออะไร
ความแข็งแกร่งทางจิตใจเป็นแค่คำพูด สามารถเข้าใจมันว่าเป็นความอยากหรือมุ่งมั่นอย่างมากที่จะไปถึงเป้าหมายหนึ่งนะ ตัวอย่างเช่น ตอนนี้ถ้าพ่อหยิบหนังสือเล่มนี้ เขาต้องออกแรงบ้างไหม อืม ตอนที่ใช้พลังของตัวเอง พ่อก็อยากจะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านเหมือนกัน ถูกผลักดันจากสองเหตุผลนี้ พ่อก็ทำเรื่องง่ายๆนี้เสร็จแล้วล่ะ
แต่ แต่ แต่ถ้าพ่อไม่ได้อยากหยิบหนังสือเล่มนี้จริงๆ พ่อก็ยังหยิบมันได้ในที่สุดใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ พูดถูกแล้ว แต่กับเรื่องซับซ้อนอย่างการใช้เวทมนต์ แรงใจมีผลต่อผลลัพธ์มากเลยนะ สมมติฐานแบบมีมังกรสองตัว สุขภาพเท่ากันตัวหนึ่งชอบใช้เวทมนต์ อีกตัวเกลียดใช้เวทมนต์ ตัวไหนจะพ่นไฟมังกรได้แรงกว่ากัน
มูลรู้แล้ว มังกรตัวแรก
สาเหตุคืออะไร
พ่อเพิ่งบอกว่าเวทมนต์ประกอบด้วยความแข็งแกร่งทางร่างกายและความแข็งแกร่งทางจิตใจ ดังนั้นเมื่อมีพละกำลังทางกายภาพเท่ากัน พละกำลังทางจิตใจก็จะกำหนดผลสุดท้ายของเวทมนต์เช่นกัน
ใช่แล้วล่ะ บุญเรียนรู้ได้เร็วมาก น่ารักสุดๆไปเลย
อืม
แน่นอนว่าการมีความแข็งแกร่งทางจิตใจ เพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอหรอก ความแข็งแกร่งทางร่างกายก็เป็นปัจจัยที่สำคัญมากเช่นกัน มูน ช่วงนี้ออกกำลังบ่อยๆดีมากเลยนะ
แน่นอน หนูไม่อยากตามหลังพี่สาวมากหรอก
ลูกสาวที่ดีเริ่มตั้งใจเรียนตั้งแต่เด็ก แล้วโตขึ้นลูกจะเก่งกว่าราชามังกรทุกตัว เพื่อตอบแทนพ่อได้ในอนาคต มูน เริ่มทำการบ้านของตัวเองไป ส่วนพ่อจะไปหาของให้เองนะ
โอเคค่ะพ่อ
จากสถานการณ์ตอนนี้สาเหตุที่พลังเวทของฉันลดลง น่าจะไม่ใช่เพราะว่าร่างกายหรือจิตใจเหนื่อยล้า ก่อนหน้านี้ตอนฝึกพลังมังกรขั้นสูงกับลอสไว้ มีการใช้เวทสายฟ้าแค่แป๊บเดียว นั่นหมายความว่าการสังเคราะห์เวทมนต์ไม่มีปัญหาอะไร หรือมีบางอย่างผิดปกติกับวงเวทเวทมนต์ของฉันหรือเปล่านะ ดูท่าว่างานนี้สืบสวนก็คงจะยาวมากแน่เลย
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างนี่ครับสำหรับมังงะเรื่องนี้ก็ใครที่รับชมเรื่องนี้อยู่ใครที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ใครที่ชอบเรื่องนี้มากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับเราก็ดำเนินเรื่องนี้มาตอนที่ หกสิบแปด กันแล้วนะครับเป็นไงบ้างสำหรับมังงะเรื่องนี้ผมแปลเองเหมือนเดิมเช่นเคยเลยนะครับถ้ามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับตอนที่ หกสิบแปด นั่นเองนะครับเหมือนว่า Lost White เรานั้นเอ้ยไม่ใช่เหมือนว่า <laughs> ลีออนเรานั้นจะหาต้นตอของพลังเวทของตัวเองนั่นเองนะครับตอนที่ อ่าลีออนถูกจับมาแล้วก็สลบไปกี่ปีนะสามปีป่ะอ่าสลบไปแล้วเหมือนว่าพลังเวทของตัวเองนั้นจะลดลงหายไปนั่นเองนะแต่ก่อนก็คือใช้เวทสายฟ้าได้คล่องแคล่วมากนะครับแต่ตอนนี้เกือบใช้ไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าก็มีการใช้ขึ้นมาในครั้งหนึ่งตอนที่ประลองการต่อสู้แล้วก็แข่งขันกับ Lost White ช่วงที่อ่างานกีฬาสีของโรงเรียนนั่นเองนะครับก็เหมือนว่าจะโผล่มานิดนึงนะครับเหมือนลีออนจะจำได้นะครับเราก็จำได้เหมือนกันนะครับเอาละก็มาดูกันว่าลีออนเรานั้นจะสามารถหาข้อมูลต้นตอของการพลังของตัวเองได้หรือเปล่านะก็รอรับชมในตอนต่อไปเลยนั่นเองนะครับใครที่ชอบเรื่องนี้มากๆกดไลค์ผมเยอะๆนะขอคนละหนึ่งไลค์กดกดไลค์กดไลค์แล้วคอมเมนต์ด้วยสนุกกันหรือเปล่าผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาเจอกันในคลิปหน้านะผมจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ